เปิดคลิปสุดช็อก คิมซูฮยอนถ่ายชุดหวิวส่งให้คิมแซรน ขณะที่อายุยังน้อย พร้อมกับข้อความสุดอึ้งค่ะ ในรายการสดเมื่อเย็นวันที่ 27 มีนาคม 2025 นี้ค่ะคุณผู้ชม ในรายการกาโลเซโรได้ปล่อยหลักฐานชิ้นใหม่ ที่ทำให้ชื่อของคิมซูฮยอนขึ้นมาติดเทรนด์อีกครั้งอย่างดุเดือด ซึ่งครั้งนี้ค่ะไม่ใช่แค่ภาพแชทแต่ว่าถูกเปิดเผยไปยันคลิปวิดีโอ ที่คิมซูฮยอนถ่ายเองระหว่างที่อยู่ต่างประเทศ และคนที่รับคลิปนั้นก็คือคิมแซรน ขณะที่เธอยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะตามที่กาโลเซโลได้เล่านะคะคลิปนี้ถูกระบุว่าถ่ายที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยคิมซูฮยอนเดินผ่านร้านชุดชั้นในคุณผู้ชม แล้วก็หันกล้องไปเห็นหุ่นที่กำลังโชว์ชุดชั้นในแบบซีทรูเผยรูปร่างเด่นชัดทุกจุดที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่กล้าสบตานาน โดยในคลิปค่ะเขาก็พูดว่าสวัสดีนี่คิมยูทูบเบอร์ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าชุดชั้นในครับ เกาหลีไม่มีแบบนี้แน่นอนใช่ไหม ผมไม่ได้หมายถึงชุดชั้นในนะ แต่เป็นหุ่นแบบนี้ต่างหาก สัดส่วนแบบนี้ร้อนแรงอะไรเบอร์นี้ แล้วก็มีเสียงหัวเราะของเพื่อนๆนะคะในคลิปเสริมขึ้นมา แล้วก็บอกแบบนี้แหละ ดูตรงนั้นสิ แล้วก็ชี้ไปในจุดที่เป็นจุดล่อแหลมของหุ่นค่ะ ซึ่งคิมซูฮยอนนะคะก็ยังพูดติดตลกอีกว่าเมื่อกี้เนี่ยมีพ่อกับลูกสาวเดินผ่านมา เด็กผู้หญิงคนนั้นมองมาด้วยสีหน้าตกใจสุดๆ แต่ผมกลับไม่รู้สึกอายอะไรเลย และหลังจากนั้นค่ะเขาก็แพนกล้องออกไปแล้วก็จบที่บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปที่โรงแรมกันดีกว่า
저는 지금 여기 빤스브라자 앞에 나와 있습니다.
걸립니다.
여기가 이게 좀 너무 없죠, 이런 거.
시스루. 아, 한국에 있습니다.
아니,
네.
이런 몸이 없다고.
아, 없죠, 없죠. 마네킹은 거짓.
이게 비율이 이렇게 나오면서 이게 간지가 이렇게 나면서 이걸 어떻게 본받아야 되지?
저,
예? 예?
사진,
예? 보겠습니다. 자.
좀 지웠습니다.
자. 아, 그럴 수 있어요. 자, 모델은 지켜줘야 되니까. 그죠? 자, 지금 여기 지나간 아빠와 딸. 우리 지금 딸내미가 너무 놀란 표정으로 우리 지금 보면서 지나갔어. 내가 눈 마주쳐갖고 지금 하나도 안 민망했어. 자, 이제 저희는 호텔로 돌아가도록 하겠습니다. 네. Thank you. 안녕하십니까. 유튜버 김 유튜버입니다. 저는 지금 여기 빤스브라자 앞에 나와 있습니다.
걸립니다.
여기가 이게 좀 너무 없죠, 이런 거.
시스루. 아, 한국에 있습니다.
아니,
네.
이런 몸이 없다고.
아, 없죠, 없죠. 마네킹은 거짓.
이게 비율이 이렇게 나오면서 이게 간지가 이렇게 나면서 이걸 어떻게 본받아야 되지?
저,
예? 예?
사진,
예? 보겠습니다. 자.
좀 지웠습니다.
자. 아, 그럴 수 있어요. 자, 모델은 지켜줘야 되니까. 그죠? 자, 지금 지금 여기
โดยคลิปดังกล่าวที่คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ ช่องกาโลเซโรระบุว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คิมซูฮยอนส่งให้คิมแซรนในช่วงที่เธอยังเป็นเด็กอยู่ ซึ่งก็สอดคล้องนะคะกับช่วงเวลาเดียวกับที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดแชททั้งคู่ ที่เต็มไปด้วยถ้อยคำหยอกล้อแบบคลุมเครือคุณผู้ชมอย่างเช่นว่าอยากจะกอดเธอแล้วหลับไป หรืออยากจะทำแบบนั้นจริงๆ ไว้ทำได้ไหม ห้ามหรือเปล่า หรืออย่างเช่น ฉันต้องรออีก1ปีหรอแค่6เดือนล่ะได้ไหม ซึ่งนี่ค่ะก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเลยนะคะว่าเขาส่งคลิปนี้เนี่ยเพื่ออะไร ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะที่ช่องกาโลเซโลและชาวเน็ตก็พากันวิเคราะห์ไปทิศทางเดียวกันค่ะ ทุกคนเห็นตรงกันเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่คลิปเดินเล่นหรือว่าคลิปท่องเที่ยวธรรมดา แต่ว่าเป็นการส่งสารบางอย่างทางความรู้สึก โดยเฉพาะเมื่อปลายสายของคลิปนี้นะคะก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากำลังใกล้ชิดในขณะนั้น ซึ่งต้องบอกว่าหากมองในแง่จิตวิทยาคุณผู้ชมการส่งเนื้อหาที่มีลักษณะเน้นรูปร่างหรือว่าความเร้าใจทางสายตาแบบนี้ให้คนที่อายุน้อยกว่ามากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการสร้างพื้นที่ความใกล้ชิดเชิงอารมณ์และก็อาจจะเป็นการชี้นำแบบไม่รู้ตัว โดยเฉพาะถ้าเกิดฝ่ายหญิงนะคะยังอยู่ในช่วงที่ยังขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์มากพอ มันก็อาจจะทำให้เธอตีความว่าคลิปนี้เป็นความรักทำให้เธอเข้าใจว่าฉันเนี่ยควรจะเป็นแบบนั้นไหมล่ะ ควรจะใส่ชุดแบบนั้นด้วยหรือเปล่า ต้องทำแบบนี้เพื่อให้คนรักของฉันประทับใจไหม ทั้งที่จริงๆแล้วคุณผู้ชมมันก็คือการโน้มน้าวแบบนุ่มๆโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นแหละค่ะซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมต้องบอกว่าชาวโซเชียลจำนวนมาก เริ่มพูดถึงคลิปดังกล่าวนะคะว่าเธออายุแค่ 15 เอง แต่ว่าเขาส่งคลิปแบบนั้นมันเพื่ออะไรกัน และก็ยังมีการพูดถึงรูปร่างของหุ่นอีก แล้วก็บอกว่าอยากเห็นแบบนั้นแบบนี้ในชีวิตจริง มันคือคำบอกใบ้หรือเปล่า ชาวเน็ตบางคนก็ว่าขนาดมีเด็กมองหุ่นด้วยสีหน้าอึ้งๆ เขายังพูดเลยว่าเขาไม่อายทำแบบนี้เนี่ยมันดูเหมาะสมแล้วหรอ ซึ่งย้อนไปค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทางครอบครัวของคิมแซรนก็ได้ออกมาเปิดเผยจดหมายลายมือจริงของเธอ ที่ออกมาพูดถึงคิมซูฮยอนค่ะว่าเป็นรักแรกและรักสุดท้ายของเธอ โดยในเนื้อหานะคะก็บอกว่าเราเนี่ยคบกันมาตั้ง 5-6 ปี ฉันไม่อยากให้คุณเกลียดฉันเลย และฉันขอโทษที่โพสต์รูปแนบแก้มกับคุณ ฉันแค่อยากให้บริษัทเห็นใจฉันบ้าง ฉันกลัวการถูกฟ้องร้องจริงๆ และฉันไม่รู้จะติดต่อใครได้เลย ซึ่งเนื้อหาในจดหมายคุณผู้ชมก็สาธยายถึงความรักที่เธอมีต่อคิมซูฮยอน และแม้ว่าจะถูกเมินแต่ว่าแซรนก็ยังพยายามเขียนจดหมายไปหาเขา แต่สุดท้ายกลับไม่รับการตอบกลับใดๆ จนมาถึงวันที่เธอจากไปค่ะ นั่นก็คือวันเกิดเขาพอดี วันที่ 16 กุมภาพันธ์ในปี 2025 คิมแซรนจากโลกนี้ไปอย่างเงียบงัน ซึ่งในวันเดียวกันค่ะ คิมซูฮยอนโพสต์ภาพวันเกิดนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่า Good Day ค่ะ ซึ่งรายการกาโลเซโรได้พูดนะคะว่าคนที่เงียบเนี่ยอาจจะไม่ได้ผิดทางกฎหมายหรอก แต่ว่าคนที่เงียบในวันที่มีคนตายอาจจะกำลังพูดเสียงดังที่สุดก็ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะคลิปนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนคลิปเล่นๆ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ากลายเป็นแบบหลักฐานที่สำคัญเหมือนกันนะคะ พฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่ได้ร้ายกับใคร แต่อาจจะทิ้งร่องรอยที่ลึกกว่าที่เราคิดค่ะ แล้วผู้หญิงคนนึงอาจจะไม่ได้อยากได้อะไรเลย นอกจากคำตอบจากคนที่เธอไว้ใจเท่านั้น